สุดสัปดาห์นี้นะครับศึกฟาดแข้งพรีเมียร์ลีกจะเตะกันแบบเต็ม max นะฮะวันเสาร์ห้าคู่นะวันเสาร์พรุ่งนี้มีห้าคู่แล้วก็วันอาทิตย์วันมะรืนนี้ก็จะเตะกันอีกห้าคู่แล้วหลังจากนั้นครับโอ้โหน้ำเสียงผมนี่แย่เลยคือหลังจากนั้นความซึมเศร้าเหงาแห้งก็จะมาเยือนโลกลูกหนังอีกครั้งเพราะว่าจะมีการเบรกให้กับทีมชาติอีกรอบหนึ่งนะเป็นรอบที่สามในฤดูกาลนี้เวลาเบรกทีมชาติทีไรเนี่ยนะจิตใจมันก็จะห่อเหี่ยวแล้วก็โหยหาอ่ะว่าแล้วนะฮะเดี๋ยวเราทิ้งทวนก่อนจะเบรกทีมชาติด้วยศึกพรีเมียร์ลีกประจำสุดสัปดาห์นี้พรุ่งนี้ครับคู่เอกประจำวันอยู่ที่บ้านของทีมคลับไก่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับทีมพญาโต้ง <laughs> พญาโต้งของน้าแมวเขาจะต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุ่มครึ่งนะฮะทุ่มครึ่งตามเวลาของบ้านเราที่อังกฤษก็จะเตะกันตอนเที่ยงครึ่งคู่นี้ต้องบอกเลยว่าช่วงหลังนะครับช่วงหลังเนี่ยโอ้โหไม่รู้เหมือนกันแมนยูไปกินอะไรมานะกระดูกไก่กระดูกไก่เนี่ยมันแหลมมันคมนะฮะช่วงหลังนี้มันทิ่มแทงคอหอยแมนยูทะลุตลอดเวลาเลยจากในอดีตเนี่ยที่สเปอร์เคยเป็นเคยคือพูดง่ายๆว่าไก่สำหรับแมนยูเนี่ยเมื่อก่อนนี้นะทำอะไรก็อร่อยจะเอาไปย่างโอ้โหจะเอาไปปิ้งนะเอาไปปิ้งก็ได้เอาไปย่างก็ได้นะเอาไปทอดก็ได้นะเอาไปทอดแบบ เค เอฟ ซี อย่างเงี้ยนะฮะจะเอาไปจะเอาไปต้มก็ได้นะจะเอาไปจะเอาไปตุ๋นก็ได้จะเอาไปผัดก็ได้ คือพูดง่ายๆว่าทำเหี้ยอะไรก็อร่อยหมด นะถึงขนาดที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเจอกับสเปอร์ไม่ต้องไม่ต้องมาเขาเรียกว่าไม่ต้องมาทบทวนแผนการเล่นอะไรมากประชุมทีมทีเดียวไม่ต้องมายงไม่ต้องมาย้ำนะฮะแล้วก็เปิดประตูมาบอกลูกทีมว่าอ้าวก็ก็แค่ท็อตแนมอ่ะ อย่าไปซีเรียสอะไรมากลงไปแล้วแมนยูก็นะฮะลงไปเคี้ยวนะฮะรสชาติหวานกรอบกระดูกก็กรอบแต่มาช่วงหลังเอาง่ายๆตั้งแต่ยุคของเอริกเทนฮากนะตั้งตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมานะคือกลายเป็นว่าสเปอร์เนี่ยไก่หนังเหนียวไม่ให้ปีศาจแดงเคี้ยวง่ายๆอีกต่อไปนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันสี่นัดนะครับในพรีเมียร์ลีกสองเกมใน ลีกคัพหนึ่งเกมนะฮะแล้วก็ในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกแมนยูแม่งกล้ากล้าแพ้นะแพ้แพ้สเปอร์เนี่ย ทั้งสี่นัดที่เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเท่านั้นไม่พอนะครับแมนยูไม่ชนะสเปอร์มาเนี่ยเจ็ดนัดติดต่อกันในทุกรายการ นะเจ็ดนัดติดต่อกันในทุกรายการแล้วก็ไอ้เจ็ดนัดที่แมนยูไม่ชนะติดต่อกันในทุกรายการเนี่ยแพ้ไปห้าเอาเสมอได้แค่สองนัดทั้งนั้นที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยโอ้โหเจอกันเมื่อไหร่ นะฮะ หักปีกไก่นะฮะมาเคี้ยวกรุบกรุบกรอบกรอบ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยมันเลยเกิดคำถามว่าเฮ้ยเฮ้ยนรกอะไรวะเนี่ย ทำไมช่วงหลังพลพรรคปีศาจแดงนะครับจากที่เคยกดขี่ข่มเหงท็อตแนมฮอสเปอร์มาตลอด ทำไมช่วงหลังถึงกลายเป็นทีมที่แพ้ทาง ท็อตแนมฮอสเปอร์ซะอย่างนั้น เดี๋ยววันนี้ เรามาหาคำตอบกันครับถามว่าทำไมช่วงหลังนะครับแมนยูกลายเป็นทีมที่แพ้ทาง ท็อตแนมฮอสเปอร์ในวงเล็บว่าซะอย่างนั้น ก็ถ้าเรามาศึกษาดีๆเนี่ยนะครับ มันมันไม่ใช่มา แค่ระยะหลังนะครับผมมองว่า มันนับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือไปนั่นแหละ นะครับคือจากที่เคยแบบโอ้โหคมมาตลอดช่วงช่วงที่กุนซือคนอื่นๆมาคุมเนี่ยโอเคมันก็จะมีนะฮะชนะสเปอร์อยู่ชนะสเปอร์อยู่แต่มันจะเริ่มเริ่มไม่ต่อเนื่องแล้ว นะมันจะเริ่มแบบมีมีสะดุดและมีเริ่มเริ่มมีสะดุดกับสเปอร์มากขึ้นเรื่อยๆก็พูดง่ายๆว่า นะฮะ ศักยภาพของปีศาจแดงเนี่ยมันค่อยๆลดน้อยลงลดน้อยลงอย่างที่ทราบกันดี นะครับก็อย่างที่ทราบกันดีตั้งแต่ป๋าแกวางมือไปนะฮะความตกต่ำดำดิ่งลงเหวนรกมันก็มาสะแยะยิ้มแล้วก็ยักคิ้วให้อย่างเย้ยหยันแบบเนี้ยนะครับจนกระทั่งนะครับมาในยุคของ เอริกเทนฮากนะเอาชนะสเปอร์ได้แค่เกมเดียวนอกจากนั้นหลังจากนั้นเนี่ยเอาชนะไม่ได้เลยรวมถึงเมื่อตอนต้นฤดูกาลที่แล้วด้วยนะครับที่โดนสเปอร์เนี่ย บุกอัดนะครับบุกถลกหนังหัวคาบ้าน พอเปลี่ยนผู้จัดการทีมจากเอริกเทนฮากนะฮะมาเป็นรูเบนอ่ารูเบนอาโมริม สามนัดของเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยกุนซือโปรตุเกสนะฮะวัยสี่สิบของปีศาจแดงเนี่ยคุมทีมเจอกับสเปอร์ แล้วแพ้รวดเลย นะตั้งแต่ ตั้งแต่รังสิตอีเฮียไม่ใช่ตั้งแต่ลีกคัพนะก็ไปโดนลูกเตะมุม นะครับเตะมุมก็ปล่อยให้เข้า นะครับพอกลับมาเล่นใน พรีเมียร์ลีก นะไปเล่นกันที่บ้านของทีมตราไก่ก็โดนอีกโดนเจมส์แมดิสันยิงแล้วก็เกมรุกตอนนั้นโอ้โหมันเป็นเกมรุกที่ มันดูตีบตันมากมันดูฝืดเคืองมากคือแมนยูนะฮะ เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้แบบ ไม่ได้มีประสิทธิภาพไม่ได้มีความเฉียบคมเด็ดขาดอะไรเลย จนกระทั่งมาถึงนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีก ไอเราก็หมายมั่นปั้นมือว่าเอาละ นะแพ้มาเยอะแล้วเกมเนี้ย นะมันน่าจะถูกโฉลกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟุตบอลถ้วยซึ่งสเปอร์เนี่ยเขาเป็นทีมที่ไม่ค่อยมีวาสนากับการเป็นแชมป์ ยังอุตส่าห์แพ้ทั้งๆที่สเปอร์เขาก็ไม่ได้ว่าเล่น ก็ไม่ได้ว่าเล่นดีเดย์อะไรสักเท่าไหร่เห็นไหมครับเนี่ยมันคือการแพ้ทางก็คือพูดง่ายๆว่าจุดหนึ่งนะฮะ คือที่ผ่านมาเนี่ยในยุคเอริกเทนฮากจนถึงรูเบนอโมริมสามนัดที่คุมทีมเจอสเปอร์เมื่อฤดูกาลที่แล้วลองนึกดูดีๆนะครับ ผู้รักษาประตูนะฮะใช้บายินดีกับองเดรโอนาน่าองเดรโอนาน่านัดชิงยูโรปาลีกก็ นะก็ก็ผมก็มองว่าก็มีส่วน มีส่วนในความผิดพลาดมีส่วนในการเสียประตู นะแล้วก็เกมรุกของแมนยู ช่วงหลังที่เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์โอ้โหมันเป็นเกมรุกที่ ที่น่าละเหี่ยใจดีนักแล นะผิดกับฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าเกมรุกของแมนยูยกระดับขึ้นมานะครับหลังจากที่ มีผู้เล่นใหม่อย่างไบรอันเอมเบอร์โม กับมาเตอุสคุนย่ามีกองหน้าอย่างเบนยามินเชสโก้แล้วก็ที่สำคัญมีผู้รักษาประตูคนใหม่ไม่ใช่นายทวารหนักเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเกมรับมันก็เลยดูดูมีความมั่นคงมากขึ้น แม้ว่า จะเสียประตูง่ายๆเสียประตูโง่ๆเสียประตูแบบไม่น่าเสียอยู่นะยังยังแก้ตรงจุดนี้ไม่หายแต่เกมรุกเนี่ยแล้วก็รูปแบบการเข้าทำเนี่ย เราจะเห็นเลยว่า แมนยูเนี่ย ดีขึ้นนะครับในขณะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ ฤดูกาลนี้นะครับแหมตอนเปิดตัวเนี่ยเขาเรียกว่าเปิดฉากอย่างเร้าใจเปลี่ยน ผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับจากนักแอนช์นะครับเป็นโทมัสแฟรงค์โอ้แรกๆนี่หวือหวานะฮะหวือหวาหมาเห่าเลยทีเดียว ไปไปมามามันชักออกอาการอาการที่เรียกว่าอาการสเปอร์ซี่คือเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ เราจะเห็นว่าฤดูกาลนี้สเปอร์นะครับเล่นในบ้านไปห้านัดไม่คาบ้านไปสาม สามครั้ง รวมถึงเกมล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คาบ้านให้กับเชลซีนะครับคือ มีคนวิเคราะห์นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ไก่เนี่ยอย่างน้าแมวเขาบอกเลยว่าเมื่อสเปอร์ต้อง เล่นเกมรุกเมื่อสเปอร์ต้องเหนือกว่าเมื่อสเปอร์เหนือกว่าคู่แข่งแล้วต้องคุมจังหวะเล่นเกมรุกเนี่ย พวกเขา ทำได้ ไม่ค่อยจะโสภาสักเท่าไหร่ นะครับในทางกลับกัน แมนยูก็เช่นกันนะเวลาคุมเกมรุกเนี่ย นะรูปแบบการเข้าทำเนี่ยมันยังไม่หลากหลายเพียงพอ จะดีกว่าเมื่อเป็นฝ่ายตั้งรับ แล้วก็เปลี่ยนจังหวะโต้กลับเอานะครับใช้พื้นที่ว่างชิงจังหวะสองอะไรแบบเหมือนกับเกมที่ บุกไปชนะผู้พี่ๆในศึกแดงเดือดนั่นแหละ นะแมนยูจะถนัดในกลยุทธ์แบบนี้ซึ่ง สองทีมมาเจอกันแมนยูเนี่ยมีปัญหาเกมนอกบ้าน นะออกนอกบ้านทีไรนะฮะไม่เสมอก็แพ้กลับมา ฤดูกาลนี้ก็มีแค่เกมเดียวก็คือในศึกแดงเดือดที่แอนฟิลด์นั่นแหละที่สามารถบุกไปเหยียบจมูกเจ้าถิ่นเขาได้นอกนั้นก็นะเจอใครก็เต็มที่ก็ได้แค่เสมอเหมือนเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ทำได้แค่เสมอกับ Nottingham Forest ในขณะที่สเปอร์ หลังจากที่ชนะในบ้านเกมแรกแล้วก็ไม่ชนะใครเลยโอ้โห เขาเรียกว่ามาเจอกันถูกช่วงเวลาพอดีเลยนะครับและคู่นี้ ใครชนะนะ จะกระโดดนะครับขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงตามหลังอาร์เซนอลนะฮะซึ่งพรุ่งนี้อาร์เซนอลจะยกโยธาพลากรไปเยือนซันเดอร์แลนด์น้องใหม่ที่กำลังมาแรงถ้าอาร์เซนอลชนะได้นะครับกลับออกมาจากสเตเดียมออฟไลท์พร้อมกับสามแต้มในมือก็จะทิ้งห่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเป็นเก้ากับสิบแต้มโอ้โหนะห่างขนาดนี้แล้วพรุ่งนี้อ่าแล้วมะรืนนี้เนี่ยวันพุธอะ แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเขาต้องตัดแต้มกันเองนะส่วนกลับมาที่เกมสเปอร์นะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลจะออกมายังไงก็ขออนุญาตถือเคล็ดนะ ไม่ฟันธงนะไม่กล้าฟันธงก็ แหมมันก็พูดยากอ่ะคือผมก็ไม่คิดว่าสเปอร์แม่งจะแพ้คาบ้านไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่คิดว่าแมนยูแม่งจะแพ้ทางสเปอร์อะไรนักหนาจะแพ้เกมที่ห้าติดต่อกันก็ให้แม่งรู้ไปนะครับอาโมริมเนี่ยแพ้สเปอร์มาสามครั้งแล้วมันต้องคิดได้มันต้องหาทางแก้ไขหาทางป้องกัน นะครับมันต้องมันต้องเอามาทำการบ้านต้องเอามาเป็นบทเรียนต้องถอดบทเรียนอะไรแบบนี้ <laughs> พูดถึง มันก่อนไอ้ไอ้เมื่อวานดู นะฮะพี่โดคริสเตียโนโรนัลโดไอ้โรนัลโดแกไปออกรายการของซีเก่า นะครับเพียสบอสแนนรายการ Uncensored เพียสบอสแนนเนี่ยเป็นนักวิจารณ์นะก็ขออภัยนะเขาเป็นแฟนของอาร์เซนอลขออภัยที่ผมชอบเรียกเขาว่า นักวิจารณ์ส่งเดชบ้าง นักวิจารณ์ปากหมาบ้างคือ ไอ้แต่ละอย่างที่แม่งพูดมาเนี่ยแบบโอ้โหเหมือนคนไม่มีความรู้อะเหมือนคนแบบโอ้โหหมกมุ่นแล้วก็ลำเอียงนะลำเอียงเข้าข้างแบบ ไม่ลืมหูลืมตาก็ถือว่าเป็นพิธีกรฝีปากกล้า ผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่งของ อังกฤษเขาเขาก็เชิญพี่โดไปออกอีกรอบนึง หลังจากที่ออกมารอบแรกนี่บ้านแตกเลยเผาบ้านตัวเองนะเอานิวเคลียร์ ไปทิ้งใส่โอลด์แทรฟฟอร์ดซะอย่างนั้น รอบรอบสองเนี่ยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาทยอยเปิดคลิปออกมาก็มีหลายเรื่องมีหลายประเด็นที่น่าสนใจนะครับแต่ที่ผมชอบมากเลยโอ้โหมีหลายเรื่องที่พูดแล้วแล้วแบบโอ้โหมันโดนว่ะ เรื่องหนึ่งก็คือเขาบอกว่าโอ้โหพี่โดนะเขาเซลมากเขาบอกว่าเอ่อควรจะนับการทำประตูในฟุตบอลลีกของซาอุดิอาระเบียเนี่ยเข้าไปในการยิงประตูรองเท้าทองคำโกลเด้นบูทด้วยนึกออกไหมฮะแต่ในแต่ละปีจะมีรางวัลรองเท้าทองคำให้ดาวซันโวฟุตบอลยุโรปอ่ะนะเขาบอกว่าจริงๆอ่ะควรจะนับลีกซาอุเข้าไปด้วยนะครับเหตุผลคือลีกซาอุพี่โดเขาบอกนะว่ายิงประตูในลีกซาอุที่แกค้าแข้งอยู่ตอนเนี้ยแม่งแม่ง แม่งยากกว่ายิงประตูในลาลีกาของสเปนที่แกยิงมาแบบถล่มทลายเสียอีกโอ้นะพูดง่ายๆว่าเขาบอกไอ้ลาลีกายิงประตูง่ายกว่าเท่านั้นไม่พอนะฮะพี่โดแกบอกอีกลีกซาอุที่แกค้าแข้งอยู่นะตอนเนี้ยเหนือกว่าลีกโปรตุเกสบ้านเกิดของตัวเอง รวมถึงลีกเอิงของฝรั่งเศสเพราะว่าลีกเอิงอ่ะมันมีดีแค่ เป แอส เช ทีมเดียว <laughs> นะพี่โดแกก็สุดยอดเหมือนกันนะแกก็ยังยิงอยู่สี่สิบแล้วก็ยังยิงแบบไม่ยั้งหยุดนะแต่ที่ผมชอบมากที่สุดเลย ฟังแล้วก็ต้องต้องนิดนึงนะคือลืมบอกเลย เอฟ ซี ของพี่โดอย่าเพิ่งโกรธผมนะผมผมก็ไม่ได้ว่าแต่งเสริมเติมอะไรนะก็เล่าไปตาม ที่ที่เห็นที่ได้ฟังที่ได้ยินมาที่ได้อ่านมาไม่ได้มีอะไรมาบิดเบือนนะครับเพราะว่าสิ่งพี่โดเนี่ยแม่งเป็นสิ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ น่ากลัวนะไม่ใช่น่ากลัวมากนะน่ากลัวเหี้ยๆนะครับต้องใช้คำนี้เลยคือน่ากลัวเหี้ยๆแม่งไม่มีเหตุผลและไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นนะหัวเด็ดตีนขาดกูก็โรนัลโดเท่านั้นพี่โดจะเขย่าหำนะจะตดใจเหี้ยอะไรแม่งก็ได้หมดถูกต้องหมด อันนี้ต้องขอความกรุณาด้วยผมก็ไม่ได้มาด้อยค่าไม่ได้มาเหยียดหยามอะไรพี่พี่โดของพวกพวกเขานะครับที่ผมชอบที่สุดเนี่ยคือไอ้เพียร์สบรอสแนนน่ะแม่งถามแม่งถามพี่โดนะว่าสมมุติว่าทั้งคุณนะก็คือคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็เดวิดเบคแฮมซึ่งล่าสุดได้ได้เป็นท่านเซอร์นะฮะได้ได้บรรดาศักดิ์ระดับอัศวินจาก คิงชาลส์เป็นที่เรียบร้อยนะฮะคือพูดง่ายๆว่าถ้าคริสเตียโนโรนัลโดกับเซอร์เดวิดเบคแฮมสมมุติว่าไม่เป็นที่รู้จักแล้วไปเดินที่ชายหาดโคปาคาบาน่ารู้จักไหมอยู่ที่บราซิลโคปาคาบาน่าไม่ใช่เอานวดไอ้สัตว์ตรงนั้นแม่งอยู่รัชดานะอยู่แถวอ่าโพไซดอนไอ้เหี้ยข้างหลังมันโคไม่ใช่บอกว่านั่นแหละโคปาคาบาน่าไม่เคยไปนะอันนี้จำได้เคยขับขับรถผ่านเลี้ยวเข้าซอยลัดอาจจะเห็นเลยโคปาคาบาน่าอันนี้คนละอันกันชายหาดโคปาคาบาน่าอยู่ที่บราซิลนะครับเป็นชายหาดที่แบบโด่งดังมากถ้าพี่โดกับพี่เบคไม่มีคนรู้จักแล้วไปเดินด้วยกันที่ชายหาดแห่งนี้เป็นเวลาสิบนาทีใครจะได้รับความสนใจมากกว่ากันพี่โดตอบแบบมั่นอกมั่นใจเลยนะฮะว่าพี่เบคเนี่ยหน้าตาหล่อเหลานะหล่อเหลาเอาการแต่ที่เหลือนอกนั้นก็ ยักไหล่ ธรรมดาไม่มีอะไรบุ๋ยส่วนพี่โด <laughs> นอกจากจะหล่อเหลาไม่ใช่หล่อเหลาธรรมดาเขาบอกว่า I am perfect แปลเป็นไทยก็ผมสมบูรณ์แบบ <laughs> ฟังแล้วก็ขำๆไปนะครับเขาก็ผมว่าบางคนบอกมันมันเขาเรียกว่ามันบรรลุแล้วพี่โดเขาบรรลุแล้วเขาผ่านอะไรมาเยอะคล้ายๆกับสลาตันอิบราฮิโมวิชที่ที่บอกว่าตัวเองเป็นพระเจ้าแต่อันนั้นผมเข้าใจอิบรานะอันนั้นดูเท่ดูแบบเออเฮ้ยดูแบบมันดูไม่ มันดูไม่แบบไม่ยืยอ่ะมันดูแบบ ไม่ไม่มันดูแบบขนแล้วไม่ลุกอ่ะคือไออิบราทำแล้วมันมันมันได้อ่ะพี่โดก็ทำได้นะพี่โดก็ทำได้ผมไม่ได้มีอะไรพี่โดทำได้จริงๆครับ <laughs> ทำได้ไหม